สวัสดี เอฟ ซี ยามบ่ายนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้กำลังนึ่งกล้วยห่าม แล้วก็นึ่งมัน มันสำปะหลังขุดมายาวมากเลยครับ ว้าว ทุกคน นี่นะครับ อ่ากล้วยห่ามนึ่งแล้วก็มันนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้กินแล้วนะครับทุกคน มาเริ่มจากมันก่อนนะครับ อืม โอเคเลย อืม มาที่กล้วยห่ามกันบ้างครับ อืม อืม